ฮุน เซนไม่ทน สั่งจับคนเขมรที่โพสต์เปรียบเทียบตัวเขาเองกับอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์ว่าถ้าฮุนเซนโดนแบบดูเตอร์เต้จะจัดปาร์ตี้เป็นเวลาสามวันสามคืน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับคุณผู้ชมครับฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาก็กล่าวว่าเขาได้สั่งให้จับกุมชายคนหนึ่งจากพระตะบองไปยังพนมเปญเพราะว่าชายคนดังกล่าวโพสต์ข้อความเปรียบเทียบเขากับอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์ซึ่งเพิ่งจะถูกศาลอาญาระหว่างประเทศจับกุมเมื่อไม่นานมานี้ ในการกล่าวสุนทรพจน์ในโครงการที่จัดโดยสมาคมดุษฎีแห่งกัมพูชาเมื่อเย็นวันที่ สิบสี่ มีนาคมนายฮุนเซนก็ได้เตือนกับคนที่กล้าคิดจะออกมาเปรียบเทียบเขาว่าอย่าคิดจะทำแบบนี้ในขณะที่กลยุทธ์การฟื้นฟูแบบตัวต่อตัวยังคงไม่ลดลง ซึ่งตรงนี้ฟังแล้วอาจจะงงนะครับว่ากลยุทธ์การฟื้นฟูแบบตัวต่อตัวมันคืออะไรเดี๋ยวมาฟังกันต่อครับ สื่อ อาร์ เอฟ ไอ ได้เขียนแบบนี้นะครับว่านายฮุนเซนเข้าร่วมการประชุมในงานเลี้ยงอาหารค่ำสามัคคีของสมาคมอกเนียแห่งกัมพูชาเพื่อยืนยันกลยุทธ์ปรับความเข้าใจแบบตัวต่อตัวของเขาสำหรับผู้ที่ออกมาพูดอย่างยโสเกี่ยวกับฮุนเซน ในเวทีนั้นประธานกิตติมศักดิ์ของสมาคมอกเนียแห่งกัมพูชาก็อ้างว่ากลยุทธ์การฟื้นฟูแบบตัวต่อตัวยังคงไม่ลดลงกล่าวคือหากคิดที่จะหมิ่นจากที่ไหนสักแห่งคุณก็จะหนีไม่พ้น โดยการเตือนดังกล่าวนี้นะครับนายฮุนเซนก็ได้เชื่อมโยงกับกรณีของชายที่ชื่อลกออวิเดซึ่งอาศัยอยู่ในจังหวัดพระตะบองที่ได้โพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียเปรียบเทียบฮุนเซนกับอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์ซึ่งเพิ่งจะถูกตำรวจสากลจับกุมในกรุงมะนิลาเมื่อเร็วๆนี้ตามคำสั่งของศาลอาญาระหว่างประเทศในกรุงเฮก สื่อ อาร์ เอฟ ไอ ครับเขียนต่อครับว่าในข้อความที่โพสต์นายลกอวิเดเขียนว่าหลังจากที่ดูเตอร์เต้โดนไปแล้วก็ถึงตาของนายฮุนเซนและถ้าฮุนเซนโดนก็จะจัดงานปาร์ตี้สามวันสามคืน หลังจากนั้นแล้วครับนายฮุนเซนก็สั่งให้ตำรวจค้นหาบุคคลดังกล่าวทันทีและต่อมาตำรวจก็ได้นำผู้วิพากษ์วิจารณ์คนนี้จับตัวออกมาจากพระตะบองมาที่พนมเปญเพื่อสอบปากคำที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพนมเปญ นายฮุนเซนครับย้ำเตือนว่าระบบเทคโนโลยีสารสนเทศกำลังได้รับการตรวจสอบอย่างใกล้ชิดต้องระวังในการแสดงความคิดเห็นที่ปราศจากเหตุผลอย่างไรก็ตามฮุนเซนก็ย้ำว่าถ้าการแสดงออกมันเป็นไปอย่างมีเหตุผลก็จะไม่มีการจับกุมอะไรแบบนี้ นายเสรียงเจนดาครับโฆษกคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชาก็ได้กล่าวถึงคำเตือนของฮุนเซนนะครับว่าการเตือนของท่านฮุนเซนเป็นการเตือนประชาชนอย่าเชื่อข่าวลืออะไรง่ายๆเพราะอาจเป็นเท็จจนนำไปถึงการก่ออาชญากรรมหรือการใช้สิทธินอกเขตแดนซึ่งอาจนำไปสู่การถูกดำเนินคดีทางกฎหมาย ในมุมมองของนายเสรียงเจนดาครับประชาชนควรขอบคุณผู้นำระดับสูงของประเทศอย่างท่านฮุนเซนที่มักเตือนประชาชนว่าอย่ากระทำผิดกฎหมาย แต่ว่าทางนายอัมซัมอัดครับผู้จัดการทั่วไปของลิคาโดก็เรียกร้องให้รัฐบาลเขมรเปิดกว้างต่อการวิพากษ์วิจารณ์อย่างสร้างสรรค์เพื่อช่วยปรับปรุงช่องว่าง สื่อ อาร์ เอฟ ไอ ยังเขียนทิ้งท้ายไว้ด้วยครับว่ามาตรา สี่สิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญของกัมพูชาระบุว่าพลเมืองกัมพูชามีสิทธิที่จะมีเสรีภาพในการแสดงออกเสรีภาพของสื่อและเสรีภาพในการชุมนุมแต่ต้องไม่ละเมิดสิทธิเพื่อทำลายเกียรติของผู้อื่นประเพณีอันดีของสังคมความสงบเรียบร้อยของสาธารณะและความมั่นคงของชาติ อ่ะแล้วคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ